อันนี้คือแว่นขยายแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะนานแล้วมันดำหมดแล้วเนี่ย
ไม่ก็รอนานไง
ผมเลยอยากจะเอามาส่องดูใจคุณสิ ผมอยากรู้ว่าตอนนี้ คุณมีใจกี่ห้อง และในใจคุณเมมไว้เป็นชื่อผมบ้างหรือเปล่า
เหมือนเลยเหมือนเลย
อยู่เฉย
พี่ครับพี่ครับพระองค์นี้องค์แท้หรือเปล่าครับพี่
พี่ว่ามัน ตอนนี้มันผิวแตกหมดแล้วมันน่าจะไม่ได้ค่อยได้ราคาเท่าไหร่แล้วมั้ง
เอา แล้วราคาพระองค์นี้จะจะลดลงไป
ผมส่องใจคุณ เฮ้ย ตอนนี้คุณมีทั้งหมดแปดห้องครับ
โอ้หัวใจของคนเรามีอยู่แปดห้องเหรอครับ
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าในห้องนั้นมีใครบ้าง
เอาเหยียบยังหรอปะเนี่ย เอาเหยียบคือเตะจังสัน
นี่มันดึงขาผม
โอ้ตายแล้วเกือบขอขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ
อะ ไม่ไม่ใช่พี่เขาดึงนะอันนี้มันดึงนี่นี่ นี่
บอกแล้วเอาเตะไปจังสันก็สิถึงนานเล่าเนี่ยนะ
เดี๋ยว มีทั้งหมดแปดห้อง ว้าวผมรู้แล้วพี่ เดี๋ยวนะ
อะไร
เหยียบเหยียบของผมครับ
เออเป็นจังสี่กับบดี
เฮ้ย แต่ใจปลายปลายมันเป็นแปลกๆวะ
ทำไม
ไม่ไม่ไม่มัน อันนั้นมันอยู่แล้วแหละอันนั้นน่ะ
มันมันแปลกมันมันแปลกยังไง
ใจทั้ง ใจเขามีเป็นสีแดงใช่ไหม
อ๋อใช่
ผมมองเป็นเห็นใจคุณเป็นสีดำวะ
ทำไมถึงใจเป็นสีดำอ่ะ
มัน มันดำปื้อเลยนะไป
อ้าว
นี่นี่ นี่แบบนี้เอามามาสิ
อะไร อ๋อคุณก็เลยเห็นเป็นใจสีดำใช่ไหม
เฮ้ย ใจมีขนน่ะ
ใจมีขนด้วยเหรอ
แต่ใจใจทั้งแปดห้องของเขาอ่ะเดี๋ยวผมดูอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเอา
อ๋อนี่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 
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ห้องแรกคือห้องแรกมีครอบครัว
เหลื่อมวะ อะไร
อ้าวสวยแล้ว
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
ห้องแรกมีครอบครัว และอีกห้าห้องที่เอ้ยอีกอีกหกห้องที่เหลือ มีนุกท่าโดนทุกห้องเลยวะ คุณส่องใจผมสิ เอา ส่องใจผมสิ
เออเห็นไหมมีเจ็ดผมก็ว่าอยู่คนมันนับได้เจ็ด
ส่องใจผมดูสิ ผมก็ปูทางมาขนาดนี้แล้วถ้าคุณ จะไปทางอื่นคงคงไม่ได้หรอกนะ ลงลงลงมันผมไหม ลงสิ
ผมไปทำอะไร ผมก็เห็นหัวใจของคุณมีสีดำเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ไม่เห็นอะไรอีกเลยนอกจากสีดำ เอาแต่ถ้าผมกดตรงนี้ปุ๊บเป็นสีขาวนิดนึง อ๋อ เอาแต่ตรงนี้เห็นเป็นสีแดงว่ะ เออเออเออก็เห็นเห็น
ผมร้องเพลงผมดีกว่า กลับมา